ที่เจาะมาแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์ทำอะไรต่อไปจ๊ะ
มีทางเวลาเขามีงานมีอะไรเขาก็มาเอามาเอาไปประดับ เวลาไปตกแต่งมีงานอะไร
อืม แบบนี้เราไม่ต้องเอาไปสาวแล้วเหรอใช่ไหม
ไม่ทราบไม่ได้หรอกไอ้ไอ้เพราะตัวนี้มัน มันออกหมดแล้วไอ้ตัวนี้มันออกมันที่เขาตัดเป็นรูอ่ะ
อืม
เพราะสายสายสายไหมมันจะมีเส้นเดียวเนาะที่เขาทำอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
พอนี้เขาตัดออกมาพอดึงก็ไม่ได้ดึงไปพอไปโดนน้ำมามันก็แฟบอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แฟบแล้วก็มันก็พลุดพลุดออกมาเลยมันมันไม่สามารถที่จะเป็นสายสายใยได้เพราะ
อืม อืม
เพราะไอ้ตัวนี้เขาตัดแล้วขนาดว่าตัวนอนที่นอนตัด ดึงไม่ได้มันอมน้ำแล้วมันก็จุ่มไปเลย
อืม
แล้วก็เก็บบางคนก็เอาไปผสมยาสมุนไพรเขาจะเอาไปทำยังไงก็ไม่รู้พวกสมัยคนเฒ่าคนแก่บางทีเขาก็มาขอซื้อแต่ว่าถ้าเอาไปทำยาทำอะไรไม่ขายคือเอาไปเลยเอาไปทำเลย